Alice Pink Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่อง Alice Pink Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมาทำครองแครงแต่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เป็นแบบพิเศษเลยนะคะ ทุกคนต้องตื่นเต้นกันแน่ๆค่ะ ก็คือครองแครงสายรุ้งกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมอย่างแรกเลยคือ แป้งมัน น้ำตาล งาคั่ว เกลือ สีผสมอาหารหนูก็จะใช้3สีเลยนะคะ ก็คือชมพูฟ้าเขียว แล้วก็น้ำกะทินะคะ เรามาทำตัวแป้งครองแครงกันเลยค่ะเราได้ทั้งหมด3สีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลยนะคะ ให้มันเป็นเส้นๆ3เส้นค่ะ แล้วก็ได้3สีครบแล้วนะคะ แล้วก็จะมาติดกันอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดมาเสร็จนะคะ แล้วก็จะให้เป็นแบนๆอย่างนี้เลยนะคะ แบนให้เป็นอย่างนี้เลย แบนเสร็จแล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนเสร็จเนี่ยใส่ลงไปในจานเลย ต้องให้ผู้ปกครองคอยตัดให้นะคะ นี่อย่างนี้เลย เป็นเหมือนมักกะโรนีนี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินใช่ไหมคะ เรามาต้มแป้งครองแครงกันค่ะเพื่อนๆใช้เวลาต้มทั้งหมด4นาทีนะคะ เดี๋ยวถ้าลอยขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกค่ะ ตอนนี้ครองแครงของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ อันเนี้ยและเราก็จะมาใส่ครองแครงลงในน้ำที่มีน้ำแข็งนะคะ เอาพอประมาณก่อนนะคะขั้นตอนต ต่อไปเรามาทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ เราจะใส่ใบเตยเพิ่มความหอมด้วยนะคะ หอมมากเลย ใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือค่ะ จัดจานค่ะ ใส่น้ำกะทิค่ะ นี่คือขนมครองแครงที่ไอทำมานะคะ ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ๊งกุ้งกิ๊งให้อลิกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอไปลองชิมกันเลยนะคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ รับรองว่าฟิน Alice Pink Channel ค่ะ